ครับ สวัสดีครับ แฟนพิเศษ วันนี้ มี เลขมาบนล่างครับ ตามที่เห็นนะครับเนี่ยบนเนี่ยไปเล่นแพรนะ71850แล้วก็18504นะอาจจะถูกแพร2กลุ่มนี้ แล้วก็ไอเล่นบน และล่างนะนี่ด้านนี้ เป็นเลขที่ออกเหมือนกันนะ ที่วงกลมคือเด่นกันตัวที่รองด้วยนะครับ นี่ ข้างล่างด้านนี้นะ ดาว โอเคนะครับขอให้โชคดีครับ โหลครับ ดูไอดีครับมีโชคมีลาภ